สวัสดีค่ะครูอิ๋ววรพรกิ้งเงิน จบจากคณะวิทยาศาสตร์เคมี พระจอมเกล้าลาดกระบังค่ะครูอิ๋วมีประสบการณ์สอนเป็นติวเตอร์มาแล้วมากถึง สิบสอง ปีนะคะ โดยวิชาที่เราสอนอยู่เนี่ยก็จะมีคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ แล้วก็เคมีค่ะ วิชาที่ครูอิ๋วถนัดที่สุดก็คือวิชาเคมีนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการสอนผลงานของครูอิ๋วเองค่ะ เด็กๆมีวิชาที่ชื่นชอบกันเป็นพิเศษหรือเปล่าคะสำหรับครูอิ๋วเนี่ยวิชาที่ชื่นชอบก็คือวิชาเคมีนั่นเองค่ะ เพราะว่าตอนสมัยเรียนเนี่ยครูอิ๋วได้คุณครูที่ดีนะคะ ที่เขาสามารถอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายครูอิ๋วก็เลยรู้สึกสนใจในการเรียนวิชาเคมีมากขึ้น
สมูทโต Tomato Collagen White Serum หนึ่งซองเทียบเท่ามะเขือเทศ สิบ ลูก มีกลูตาอะบูตินและคอลลาเจน ปรับผิวกระจ่างใสได้มากกว่าที่เคย หน้าใสไวเวอร์อมชมพูเป็นธรรมชาติ เซรั่มออร่าไว้ หน้าใสคูณสิบ
สามสิบเก้า บาท ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
จะเอาเทคนิคดีๆสี่ข้อด้วยกันนะคะ มาฝากน้องๆ เพื่อที่จะทำข้อสอบ PAT สองเคมี หรือว่าจะเป็นวิชาอื่นๆก็ได้นะคะ เพื่อทำให้ได้คะแนนที่ดีมาฝากกันค่ะ อันแรกเลยนะคะ น้องๆเนี่ยจะต้องฝึกฝนนะคะทำข้อสอบย้อนหลังอย่างน้อย ห้า ปีค่ะ เพราะว่าข้อสอบที่เก่าเกินไปกว่านี้นะคะ มันจะทำให้รู้สึกแบบง่ายเกินไป แล้วก็เนื้อหาไม่อัปเดต ดังนั้นสักประมาณ ห้า ปีค่ะกำลังดีนะคะ ฝึกฝนเยอะๆนั่นเอง จะทำให้เราเห็นลักษณะโจทย์แนวข้อสอบโจทย์ที่เปลี่ยนไปมีความคุ้นชินมากขึ้นนั่นเอง อันที่สองค่ะ เอ่อ เอาข้อสอบเนี่ยค่ะ มาจับเวลาเสมือนจริงเลยค่ะ ก็คือถ้าข้อสอบเนี้ยมี ห้าสิบ ข้อ ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็ ทำแบบนี้เลยค่ะ จับเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่าข้อสอบ จะได้รู้ว่าเฮ้ยในเวลาประมาณนี้เราสามารถที่จะใช้ความรู้ที่เรามีอ่ะทำข้อสอบได้ทันเวลาหรือเปล่าค่ะ ข้อถัดไปก็คือต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ในขณะที่น้องทำข้อสอบอยู่เนี่ยไม่ว่าจะหนังสือที่น้องซื้อมาหรือคอร์สเรียนก็ตามมันมักจะมีเฉลยอยู่แล้ว
สคอนสคอนคอยสคอนสคอนสคอน
สคอน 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 สคอนสคอนคอยเคสคอนสคอนสคอนคอยเคสคอน กรอบจังนี้กรุบจังโนโออิชิสคอน กรอบทุกชิ้นฟินทุกวันจากโคยเคยะเจ้าของด้วยกับคารามูโจ
ให้น้องๆเนี่ยค่ะซื่อสัตย์เนาะอย่าเพิ่งเปิดดูลองใช้ความรู้ที่เรามีอยู่ก่อนค่ะ ลองทดลองทำว่าสามารถทำข้อสอบได้สักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วค่อยๆ ปรับปรุงแก้ไขทำข้อสอบจำนวนมากชุดเรื่อยๆพี่อยู่เชื่อว่าข้อสอบชุดหลังๆน้องจะทำคะแนนได้ดีกว่าเดิมแน่นอน ข้อสุดท้ายนะคะก็คือกลับมาตรวจสอบค่ะ ข้อสอบที่ได้ทำไป แล้วก็แก้ไขค่ะในเรื่องนะคะที่น้องทำไม่ได้ ในหัวข้อที่เราทำไม่ได้ แค่นั้นพี่อยู่เชื่อว่าน้องๆสามารถทำคะแนนได้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ